วิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิทยาการคอมพิวเตอร์ ระเบียบวิธีการแยกแบบ แอล ยู แอล ยู Decomposition Method ระเบียบวิธีการแยกแบบ แอล ยู เป็นวิธีการหารากของระบบสมการเชิงเส้น ที่ใช้จำนวนครั้งของการคำนวณเลขคณิตในอันดับ n ยกกำลังสาม กำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์ใดๆ ขนาด n คูณ n สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณได้ดังนี้นะครับ A จะเท่ากับ แอล ยู เมื่อ L เป็นเมทริกซ์สามเหลี่ยมล่าง ขนาด n คูณ n ที่มีแนวทแยงเป็นหนึ่งนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือสมาชิก L I J เท่ากับหนึ่ง เมทริกซ์ U เป็นเมทริกซ์สามเหลี่ยมบน ขนาด n คูณ n เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของเมทริกซ์ได้อย่างนี้นะครับ เรามีเมทริกซ์ A นะครับ เรามีเมทริกซ์ L และเมทริกซ์ U ดังนี้ ลองมาดูกันก่อนนะครับว่าเราจะหา แอล ยู ยังไงก่อนที่จะไปหาผลเฉลยของระบบสมการนะครับ จากตัวอย่างนะครับกำหนดให้ A มีสมาชิกแถวที่หนึ่งเป็นหนึ่ง ลบสาม เจ็ด แถวที่สองเป็นสอง สี่ ลบสาม และแถวที่สามเป็นลบสาม เจ็ด สอง เขาบอกให้หาอะไรครับ เขาให้หาเมทริกซ์ L และเมทริกซ์ U เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ทฤษฎีการแยก แอล ยู เราจะได้เมทริกซ์ A เท่ากับ แอล ยู เขียนได้เป็นดังนี้นะครับ เราก็เขียนเมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ L เมทริกซ์ L ตอนนี้ของเรานะครับ เราก็เขียนได้เป็นดังนี้ ในแถวที่หนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แถวที่สองก็จะเป็น L สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แถวที่สามก็จะกลายเป็น L สาม หนึ่ง L สาม สอง หนึ่ง ต่อไปนะครับก็คือเมทริกซ์ U เมทริกซ์ L คูณเมทริกซ์ U นะครับ ก็พูดถึงเมทริกซ์ U ในแถวที่หนึ่งก็จะมีสมาชิกเป็น ยู หนึ่ง หนึ่ง ยู หนึ่ง สอง ยู หนึ่ง สาม ในแถวที่สองนะครับก็จะกลายเป็นศูนย์ ยู สอง สอง ยู สอง สาม และแถวที่สามนะครับก็จะกลายเป็นศูนย์ ศูนย์ ยู สาม สาม นั่นเองนะครับ จากนั้นเราทำอะไรครับ เราก็นำเมทริกซ์ L กับเมทริกซ์ U คูณกัน เราก็จะได้ดังนี้นะครับนำมาคูณกันเลยนะครับ เป็นการคูณกันแบบเมทริกซ์ เมื่อคูณกันเสร็จแล้ว ฝั่งที่เป็นเมทริกซ์ A เรายังวางไว้เฉยๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ ก็จะเท่ากับอะไรครับ ก็จะเท่ากับเมทริกซ์ใหม่ที่เกิดขึ้น เป็นการคูณของเมทริกซ์ แอล ยู นั่นเอง ก็จะได้เป็นแถวที่หนึ่งเป็น ยู หนึ่ง หนึ่ง ยู หนึ่ง สอง ยู หนึ่ง สาม แถวที่สองก็จะกลายเป็น แอล สอง หนึ่ง คูณ ยู หนึ่ง หนึ่ง ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น แอล สอง หนึ่ง คูณ ยู หนึ่ง สอง บวก ยู สอง สอง ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น แอล สอง หนึ่ง คูณ ยู หนึ่ง สาม บวก ยู สอง สาม ต่อไปแถวที่สามนะครับแถวที่สามก็จะเป็น แอล สาม หนึ่ง คูณ ยู หนึ่ง หนึ่ง ตัวต่อมานะครับ แอล สาม หนึ่ง คูณ ยู หนึ่ง สอง บวกด้วย แอล สาม สอง คูณ ยู สอง สอง และตัวสุดท้ายนะครับก็จะกลายเป็น แอล สาม หนึ่ง ยู หนึ่ง สาม บวก แอล สาม สอง คูณ ยู สอง สาม บวกด้วย ยู สาม สาม เมทริกซ์มีขนาดเท่ากันเราจับเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น เราจะได้ ยู หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง ยู หนึ่ง สอง เท่ากับลบสาม ยู หนึ่ง สาม เท่ากับเจ็ด ต่อมานะครับ แอล สอง หนึ่ง คูณ ยู หนึ่ง หนึ่ง ก็เท่ากับสอง แอล สอง หนึ่ง ยู หนึ่ง สอง บวก ยู สอง สอง ก็เท่ากับสี่ แอล สอง หนึ่ง ยู หนึ่ง สาม บวก ยู สอง สาม ก็เท่ากับลบสาม แอล สาม หนึ่ง ยู หนึ่ง หนึ่ง ก็เท่ากับลบสาม แอล สาม หนึ่ง ยู หนึ่ง สอง บวก แอล สาม สอง ยู สอง สอง ก็เท่ากับเจ็ด แอล สาม หนึ่ง ยู หนึ่ง สาม บวก แอล สาม สอง ยู สอง สาม บวก ยู สาม สาม เท่ากับสอง เพราะฉะนั้นเราก็ทำการแก้นะครับสมการพวกนี้ เพื่อทำการหาค่าต่างๆเราจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ยู หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง ยู หนึ่ง สอง เท่ากับลบสาม ยู หนึ่ง สาม เท่ากับเจ็ด แอล สอง หนึ่ง เท่ากับสอง ยู สอง สอง เท่ากับสิบ ยู สอง สาม เท่ากับลบสิบเจ็ด แอล สาม หนึ่ง เท่ากับลบสาม แอล สาม สอง เท่ากับลบ ศูนย์จุดสอง และ ยู สาม สาม เท่ากับ เก้าสิบแปดส่วนห้า เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของเมทริกซ์ L และเมทริกซ์ U ได้ดังนี้นะครับเมทริกซ์ L เราก็จะได้เป็นมีสมาชิกแถวที่หนึ่งเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แถวที่สองก็เป็นสอง หนึ่ง ศูนย์ และแถวที่สามก็เป็นลบสาม ลบ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เมทริกซ์ U นะครับก็มีสมาชิกในแถวที่หนึ่งเป็นหนึ่ง ลบสาม เจ็ด แถวที่สองเป็นศูนย์ สิบ ลบสิบเจ็ด และแถวที่สามเป็นศูนย์ ศูนย์ เก้าสิบแปดส่วนห้า นะครับ โอเคนะครับเมื่อเราสามารถทำการแยกเป็นแบบนี้ได้แล้วเราจะมาดูวิธีการเพื่อหาผลเฉลยโดยใช้ระเบียบวิธีการแยกแบบ แอล ยู เราสามารถนำตัวนี้มา แก้หรือหาผลเฉลยของระบบสมการ กำหนดระบบสมการเชิงเส้น n สมการตัวแปร เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม จนถึง เอ็กซ์ เอ็น มีทั้งหมด n ตัวแปรนะครับ สามารถเขียนอยู่ในรูป ของระบบสมการได้ดังนี้นะครับ และเรานำระบบสมการนั้นมาเขียนอยู่ในรูปของเมทริกซ์ได้เป็นเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ X เท่ากับเมทริกซ์ B คราวนี้เรามาบอกอย่างนี้นะครับถ้า A ของเราเท่ากับ แอล ยู แล้ว แอล ดี เท่ากับ B จะได้นะครับ ux เท่ากับ d เพราะฉะนั้นในการทำระเบียบวิธีการแยกแบบ แอล ยู เราก็จะทำทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะครับ ดังนี้นะครับ ขั้นตอนในการดำเนินการด้วยระเบียบวิธีการแยกแบบ แอล ยู หนึ่ง เราจะทำการแยกนะครับ โดย A จะเท่ากับ แอล ยู จากนั้นนะครับ เราก็จะทำแบบ forward นะครับ แบบ forward เราก็คือหาเมทริกซ์ D จาก L D เท่ากับ B จากนั้นเราก็จะทำ backward นะครับ โดยหาเมทริกซ์ X จาก ux เท่ากับ D มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ จงหาผลเฉลยของระบบสมการเชิงเส้นด้วยระเบียบวิธีการแยกแบบ แอล ยู เรามีทั้งหมด สาม สมการนะครับ สมการที่ หนึ่ง คือ เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ สาม เอ็กซ์ สอง บวก เจ็ด เอ็กซ์ สาม เท่ากับ สอง สมการที่ สอง คือ สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก สี่ เอ็กซ์ สอง ลบ สาม เอ็กซ์ สาม เท่ากับ ลบ หนึ่ง สมการที่ สาม ลบ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เจ็ด เอ็กซ์ สอง บวก สอง เอ็กซ์ สาม เท่ากับ สาม โอเคนะครับ เรามาแสดงวิธีทำกัน เขียนให้อยู่ในรูปเมทริกซ์ได้ดังนี้นะครับ ก็จะเขียนเป็นเมทริกซ์สัมประสิทธิ์คือ A เมทริกซ์ X และเมทริกซ์ B ทำการแยกแบบ แอล ยู เราจะได้เมทริกซ์ A เท่ากับ แอล ยู นะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเมทริกซ์ A ฝั่งขวามือก็จะเป็นเมทริกซ์ L คูณกับเมทริกซ์ U จากนั้นเราก็ทำการจับเท่ากัน และทำการแก้สมการออกมาซะ เราก็จะได้ ยู หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง ยู หนึ่ง สอง เท่ากับ ลบ สาม ยู หนึ่ง สาม เท่ากับ เจ็ด แอล สอง หนึ่ง เท่ากับ สอง ยู สอง สอง เท่ากับ สิบ ยู สอง สาม เท่ากับ ลบ สิบเจ็ด แอล สาม หนึ่ง เท่ากับ ลบ สาม แอล สาม สอง เท่ากับ ลบ ศูนย์จุดสอง และ ยู สาม สาม เท่ากับ เก้าสิบแปดส่วนห้า เพราะฉะนั้นเราจะได้เมทริกซ์ U และเมทริกซ์ L ดังนี้นะครับ เมทริกซ์ L ก็จะมีสมาชิกในแถวที่ หนึ่ง เป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แถวที่ สอง เป็น สอง หนึ่ง ศูนย์ แถวที่ สาม เป็น ลบ สาม ลบ ศูนย์จุดสอง หนึ่ง และเมทริกซ์ U จะมีสมาชิกแถวที่ หนึ่ง เป็น หนึ่ง ลบ สาม เจ็ด แถวที่ สอง เป็น ศูนย์ สิบ ลบ สิบเจ็ด และแถวที่ สาม เป็น ศูนย์ ศูนย์ เก้าสิบแปดส่วนห้า จากนั้นเรามาทำอะไรครับ เราก็จะมาทำการ forward กันนะครับ ก็คือการกำจัดไปข้างหน้า โดยหาเมทริกซ์ D จาก แอล ดี เท่ากับ B เมทริกซ์ L เราทราบแล้ว เมทริกซ์ D เราไม่ทราบค่า เราก็เขียนเป็น ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม แล้วก็เท่ากับเมทริกซ์ B B ของเราก็คือ สอง ลบ หนึ่ง สาม จากนั้นเราก็นำอะไรครับ เมทริกซ์ L คูณกับเมทริกซ์ D ก็จะได้ออกมาเป็นเมทริกซ์ที่มีหลักเดียวนะครับ โดยแถวที่หนึ่งก็คือ ดี หนึ่ง แถวที่สองก็คือ สอง ดี หนึ่ง บวก ดี สอง แถวที่สามก็เป็นลบ สาม ดี หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดสอง ดี สอง บวก ดี สาม เอาไปเท่ากับอะไรครับ ไปเท่ากับ B เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ D ของเรา เมทริกซ์ D ของเรานะครับ ก็เท่ากับสมาชิกที่มีแถวที่หนึ่งคือสอง แถวที่สองคือลบห้า แถวที่สามคือแปด จากนั้นเราก็จะทำการหา backward นะครับ หรือการแทนค่าย้อนกลับ โดยหาเมทริกซ์ x จาก u x เท่ากับ d ก็คือเอาเมทริกซ์ u คูณกับเมทริกซ์ x เท่ากับเมทริกซ์ d นั่นเองนะครับ เมทริกซ์ u ของเราจะมีสมาชิกแถวที่หนึ่งเป็นหนึ่ง ลบสาม เจ็ด แถวที่สองเป็นศูนย์ สิบ ลบสิบเจ็ด และแถวที่สามเป็นศูนย์ ศูนย์ เก้าสิบแปด ส่วนห้า คูณกับเมทริกซ์ x เราก็จะได้เมทริกซ์ u คูณกับเมทริกซ์ x ซึ่งมีสมาชิกในแถวที่หนึ่งเป็น x หนึ่ง ลบ สาม x สอง บวก เจ็ด x สาม ในแถวที่สองเป็น สิบ x สอง ลบ สิบเจ็ด x สาม และแถวที่สามเป็น เก้าสิบแปด ส่วนห้า x สาม เอาไปเท่ากับอะไรครับ เอาไปเท่ากับเมทริกซ์ D เพราะฉะนั้นเมื่อเท่ากันเราก็ทำการเขียนใหม่นะครับ จะได้เป็น x สาม เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์แปดหนึ่งหกสามสาม จากนั้นก็นำค่า x สาม ไปแทนค่าเพื่อหาค่า x สอง นะครับ ก็จะได้เป็น x สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสามแปดเจ็ดเจ็ดห้า จากนั้นก็นำค่าของ x สาม x สอง ไปแทนค่าเพื่อหาค่า x หนึ่ง นะครับ ก็จะได้ x หนึ่ง เป็นลบ ศูนย์จุดสองเจ็ดห้าห้าหนึ่งศูนย์สอง สรุปนะครับ ผลเฉลยของระบบสมการนี้ก็คือ x หนึ่ง เท่ากับลบ ศูนย์จุดสองเจ็ดห้าห้าหนึ่งศูนย์สอง x สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสามแปดเจ็ดเจ็ดห้า และ x สาม เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์แปดหนึ่งหกสามสาม เรามาดูตัวอย่างตัวที่สองกันนะครับ จงหาผลเฉลยของระบบสมการด้วยระเบียบวิธี แอล ยู โดยมีสมการทั้งหมด สาม สมการนะครับ สมการที่หนึ่ง สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ สี่ เอ็กซ์ สอง เท่ากับ สี่ร้อย สมการที่สอง ลบ x หนึ่ง บวก สี่ เอ็กซ์ สอง ลบ สอง เอ็กซ์ สาม เท่ากับ สี่ร้อย สมการที่สาม ลบ สอง เอ็กซ์ สอง บวก สี่ เอ็กซ์ สาม เท่ากับ สี่ร้อย แล้วก็เขียนอยู่ในรูปของเมทริกซ์นะครับ ก็จะได้เมทริกซ์ A เมทริกซ์ X แล้วก็เมทริกซ์ B เมทริกซ์ A เราทำการแยกแบบ แอล ยู นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาเมทริกซ์ แอล ยู ได้เป็นดังนี้นะครับ เมทริกซ์ L ก็มีสมาชิกในแถวที่หนึ่งเป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สมาชิกของแถวที่สองเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสี่ หนึ่ง ศูนย์ และสมาชิกแถวที่สามคือ ศูนย์ ลบสองส่วนสาม หนึ่ง เมทริกซ์ D มีสมาชิกในแถวที่หนึ่งคือ สี่ ลบสี่ ศูนย์ สมาชิกในแถวที่สองคือ ศูนย์ สาม ลบสอง และสมาชิกในแถวที่สามคือ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม จากนั้นเราก็ทำการกำจัดไปไปข้างหน้า โดยทำการหาเมทริกซ์ D จากอะไรครับ จากเมทริกซ์ L คูณกับเมทริกซ์ D เท่ากับเมทริกซ์ B ดังนั้นเราเมทริกซ์ L คูณกับเมทริกซ์ D เมทริกซ์ D เราไม่ทราบค่า เราก็กำหนดเป็นตัวแปร D นะครับ ก็จะกลายเป็นเมทริกซ์ D ประกอบด้วยสมาชิกในแถวที่หนึ่งคือ ดี หนึ่ง แถวที่สองคือ ดี สอง แถวที่สามคือ ดี สาม ก็เอามาเท่ากับเมทริกซ์ B นะครับ จากนั้นเราก็เอาเมทริกซ์ L คูณกับเมทริกซ์ D เราก็จะได้เมทริกซ์ใหม่ออกมานะครับ เป็นเมทริกซ์ แอล ดี ซึ่งมีสมาชิกในแถวที่หนึ่งคือ ดี หนึ่ง แถวที่สองคือลบเศษหนึ่งส่วนสี่ ดี หนึ่ง บวก ดี สอง และแถวที่สามคือลบสองส่วนสาม ดี สอง บวก ดี สาม เท่ากับอะไรครับ เท่ากับเมทริกซ์ B เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะได้เมทริกซ์ D ที่มีสมาชิกในแถวที่หนึ่งคือ สี่ร้อย สมาชิกในแถวที่สองคือ ห้าร้อย และสมาชิกในแถวที่สามคือ สองพันสองร้อย ส่วนสาม นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำ backward นะครับ หรือการแทนค่าย้อนกลับ โดยทำการหาเมทริกซ์ x จากเมทริกซ์ u คูณเมทริกซ์ x เท่ากับเมทริกซ์ d นะครับ เราก็นำอะไรครับเมทริกซ์ u ซึ่งมีสมาชิกในแถวที่หนึ่งเป็น สี่ ลบสี่ ศูนย์ ในแถวที่สองเป็น ศูนย์ สาม ลบสอง และแถวที่สามเป็น ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เอามาคูณกับเมทริกซ์ x เมื่อจับคูณกันแล้วนะครับ เราก็จะได้เมทริกซ์ใหม่เป็นเมทริกซ์ ux ซึ่งมีสมาชิกแถวที่หนึ่งคือ สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ สี่ เอ็กซ์ สอง แถวที่สองคือ สาม เอ็กซ์ สอง ลบ สอง เอ็กซ์ สาม และแถวที่สามคือ แปดส่วนสาม เอ็กซ์ สาม เอาไปเท่ากับอะไรครับ ไปเท่ากับเมทริกซ์ D เพราะฉะนั้นเราก็ทำการแก้สมการหา เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เอา เอ็กซ์ สาม เราไปแทนในสมการเพื่อหา เอ็กซ์ สอง นะครับ เราก็จะได้ เอ็กซ์ สอง เท่ากับ สาม ร้อยห้าสิบ และนำอะไรครับ นำ x สาม x สอง ไปแทนค่าเพื่อหาสมการของ ไปแทนค่าในสมการเพื่อทำการหาค่า x หนึ่ง ก็จะได้เป็น สี่ร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นผลเฉลยของระบบสมการเชิงเส้นนี้คือ x หนึ่ง เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ x สอง เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ และ x สาม เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า โอเคนะครับ เมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ฝึกฝนอีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะมี assignment ให้ก็คือ assignment สามจุดห้า นะครับ จงหาผลเฉลยของระบบสมการเชิงเส้น ด้วยระเบียบวิธีการแยกแบบ แอล ยู ดังนี้นะครับ เงื่อนไขก็ให้นักศึกษาทำลงบนสมุดนะครับ จากนั้นก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งอีเมลมาที่ผมนะครับ เอกสารอ้างอิงต่างๆนะครับ ผมมาจากหนังสือ สาม เล่มนะครับ อันนึงเป็นของคุณวรสิทธิ์ และอีกเล่มหนึ่งเป็นของคุณธนาวุฒิ ส่วนตำราภาษาอังกฤษนะครับ ผมเอามาจาก Numeric Method in Engineering with Python ทรี นะครับ นักศึกษาสามารถไปหาเพิ่มเติมอ่านเพิ่มเติมได้ โอเคนะครับ ก็ขอจบระเบียบวิธีการแยกแบบ แอล ยู เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ